โปร 5.5 นะคะ หมวกกันน็อกหน้าร้านนะคะ หมวกกันน็อกเต็มใบของผู้ใหญ่นะคะ ลูกค้า ราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆนี่ ลาแบบมีเยอะมากนะคะ หลายไซส์นะคะ ลูกค้านี่นะ เป็นงานมีมอกทุกตัวนะคะ ลูกค้าขานี่นะ มีมอกทุกตัวนะคะ ตัวนี้ไซส์ S นะ M XL นะคะ ลูกค้าตัวนี้ M XL นะคะ ลูกค้าจะ L ก็มีนะคะ ลูกค้ามีเยอะนะคะ หลายไซส์นะ L XL นะคะ ลูกค้ามีเยอะเลยนะคะ พี่ๆขาใครที่แบบว่ายังไม่มีหมวกกันน็อกเต็มใบนะคะ ลูกค้าอยากจะมาหาซื้ออยากจะได้ราคาเบาๆหนูแนะนำเลยว่าโปร 5.5 นี้นะคะ รีบมาจัดได้นะ เพราะว่าหนูไม่ได้จัดบ่อยๆนะคะ นานๆทีจะจัดไปทีหนึ่งนะคะ ปีใหม่จัดครั้งหนึ่งสงกรานต์จัดครั้งหนึ่งแล้วก็มี 5.5 จัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เหลือแค่นี้แล้วนะคะ ทีแรกเต็มเอียดเลยนะคะ ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วนะ ใครจะไปสายทริปนะคะ หนูได้ข่าวมาว่าจะมีการวิ่งทริปนะลูกค้า ยังไม่มีหมวกกันน็อกไปทริปนะคะ ลูกค้ามาจัดที่หน้าร้านได้ แค่ใบละ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจมาที่หน้าร้านได้เลยค่ะ